ค่อยๆช้าๆเพราะว่ามันจะทิ่ม สวัสดีครับ มาดูส่วนผสมสังขยาใบเตยนะครับ ส่วนผสมสังขยาใบเตยนะครับ ว่ามีอะไรมั่งนะครับ ง่ายๆนะครับ ไม่ยากนะครับ ก่อนที่เราจะลงมือทำนะครับ นี่นะครับ ใบเตยน้ำใบเตยนะครับ น้ำใบเตยนะครับใบเตยประมาณ สี่ห้า ใบนะครับเราก็มาปั่นแล้วมากรองนะครับกรองให้ละเอียดเลยนะครับ นี่นะครับน้ำใบเตยนะครับห้าร้อยกรัมนะครับ อันนี้น้ำตาลทรายนะครับน้ำตาลทราย สามร้อยกรัมนะครับ ไข่นะครับจะเป็นไข่แดงอย่างเดียวหรือว่าไข่แดงไข่ขาวก็ได้นะครับประมาณ ห้าถึงหก ใบนะครับ ตัวนี้แป้งข้าวโพดนะครับห้าสิบกรัมนะครับ อันนี้แป้งสาลีอเนกประสงค์นะครับที่เราทำปาท่องโก๋นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมนะครับ กะทิหนึ่งกล่องนะครับ กะทิหนึ่งกล่องนะครับ นมสดจืดนะครับนมนะครับนมสดจืดนะครับห้าร้อยกรัมนะครับแล้วก็จะมีเกลือนะครับครึ่งช้อนชาแล้วก็ กลิ่นสีใบเตยนะครับกลิ่นสีใบเตยนะครับ ส่วนผสมก็จะมีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะมา ดูขั้นตอนทำนะครับขั้นตอนทำนะครับ นี่สังขยาใบเตยนะครับ สูตรเฉพาะทำขายนะครับสูตรเฉพาะทำขายนะครับเพราะว่าการทำขายเนี่ย มันจะยากกว่าเราทำกินนะครับ เพราะว่าทำกินทำยังไงก็ได้นะครับทำกินนะครับจะใส่ยังไงก็ใส่ได้นะครับ นะครับแต่สูตรทำขายนะครับจะบอกไว้ก่อนนะครับยากกว่าสูตรทำกินนะครับ เพราะว่าสูตรทำขายนะครับเขาเอาเงินมาซื้อนะครับของของเราต้องมีคุณภาพนะครับแล้วก็ต้องอร่อย อร่อยอย่างเดียวไม่พอนะครับเราต้องได้กำไรนะครับ อร่อยอย่างเดียวไม่พอนะครับอร่อยเราต้องทำให้ได้กำไรนะครับ นะครับเราถึงจะอยู่ได้นะครับโอเคนะครับเดี๋ยวมาดูขั้นตอน ทำกันนะครับ ต่อสังขยานะครับวิธีทำนะครับขั้นตอนทำนะครับก็ไม่ยากนะครับง่ายมากนะครับ นะครับเมื่อดูจบแล้วนะครับสามารถที่จะทำขายได้เลยนะครับ นะครับ อันนี้แป้งนะครับแป้งที่เราทำปาท่องโก๋นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมนะครับ แป้งข้าวโพดนะครับห้าสิบกรัมนะครับแป้งข้าวโพดนะครับไม่ใช่แป้งมันนะครับแป้งมันไม่ได้นะครับต้องใช้แป้งข้าวโพดนะครับ ห้าสิบกรัมนะครับ เราจะร่อนนะครับ เราต้องใช้แป้งช่วยนะครับเพราะว่าเราจะได้ปริมาณของสังขยาเพิ่มนะครับถ้าเกิดว่าเราเราทำขายสังขยาเราไม่ไม่มีความเพิ่มหรือว่าได้ไม่เยอะนะครับเราก็จะขาดทุนนะครับ ไม่เกี่ยวนะครับกับว่าใส่แป้งแล้วไม่อร่อยมันไม่เกี่ยวกันนะครับไม่เกี่ยวเลยนะครับใส่แป้งกับไม่ใส่แป้งไม่เกี่ยวว่าอร่อยหรือไม่อร่อยนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่ไม่อยากกินแป้งนะครับก็ไม่ต้องกินปาท่องโก๋นะครับปาท่องโก๋มันก็แป้งนะครับมันก็กินคู่กันนะครับ นะครับ น้ำตาลทรายนะครับใส่ลงไปนะครับ ผมว่าเราทำของขายนะครับถ้าไม่ได้กำไรเราเราก็ทำไปไม่ได้นะครับ เราก็จะคนรวมกันอย่างนี้นะครับน้ำตาลทรายกับแป้งนะครับ ให้น้ำตาลทรายกับแป้งเข้ากันนะครับ การที่เราทำแบบนี้นะครับเพื่อที่จะไม่ให้น้ำเอ่อไม่ให้แป้งเป็นก้อนนะครับ นะครับไปสักแป๊บหนึ่งนะครับ นะครับ นะครับได้แล้วนะครับกะทินะครับ สำหรับกะทิหนึ่งกล่องนะครับถ้าเกิดสองกล่องเราก็บวกเข้าไปนะครับ ถ้าเกิดว่าสองกล่องเราก็บวกเข้าไปนะครับบวกส่วนผสมเข้าไปนะครับ ใส่กะทิเข้าไปประมาณครึ่งกล่องก่อนนะครับ ประมาณครึ่งกล่องก่อนนะครับ ประมาณครึ่งกล่องก่อนนะครับ ให้แป้งมันละลายก่อนนะครับให้แป้งมันละลายก่อน แล้วก็ใส่ไข่นะครับไข่นะครับถ้าไข่ไข่แดงกับไข่ขาวนะครับถ้าไข่ทั้งทั้งใบนะครับก็จะประมาณไม่เกินห้าใบนะครับไม่เกินห้าใบนะครับหรืออาจจะสามใบสี่ใบมันแต่ประมาณนั้นก็ได้นะครับอันนี้ก็ เรามีไข่เยอะเราก็ใส่เยอะไป นะครับ อันนี้มีแต่ไข่แดงนะครับเพราะว่าไข่ขาวเราเอาไปทำปาท่องโก๋นะครับ เพราะว่าไข่ไข่ขาวเราเอาไปทำปาท่องโก๋ครับมีแต่ไข่แดงนะครับ ตีไข่ให้ กับแป้งให้เข้ากันก่อนนะครับ นี่นะครับใส่กะทิหมดเลยนะครับ เมื่อแป้งน้ำตาล ไข่เข้ากันหมดแล้วเราก็ใส่ทุกอย่างไปนะครับ สูตรนี้จะได้เยอะนะครับแล้วก็อร่อยด้วยนะครับอันนี้น้ำใบเตยนะครับเราก็เอาล้างกล่องนะครับล้างกล่องกะทินะครับ กะทิกะทิจะได้ตกตกค้างนะครับเราก็ล้างกะทินะครับ น้ำน้ำใบเตยนะครับสี่ร้อย ห้าร้อยหรือหกร้อยอย่างนี้ก็ได้นะครับไม่ไม่ไม่ได้ตายตัวนะครับ นะครับไม่ตายตัวนะครับ นี่นะครับเราก็ล้างใส่ นี่นะครับ ใบน้ำใบเตยนะครับอ่าเราปั่นใส่ก็ใบเตยก็ประมาณสี่ใบห้าใบนะครับก็อย่ามากเกินไปนะครับถ้าเกิดมากเกินไปมันก็จะ ไม่ค่อยจะ นั่นเท่าไหร่นะครับก็ให้ใส่ตามปริมาณนะครับสี่ใบห้าใบหกใบอะไรอย่างนี้นะครับ นี่นะครับเราก็ใส่เกลือนะครับเกลือประมาณครึ่งช้อนชานะครับเกลือนะครับใส่ลงไปนะครับ แล้วก็สีเขียวหรือกลิ่นใบเตยนะครับอันนี้สีเขียวกลิ่นใบเตยนะครับ เราก็จะใส่ลงไปนะครับเราจะเอาสีเขียวขนาดไหนก็ขึ้นอยู่กับเรานะครับ นะครับ เราจะเอาสีเขียวขนาดไหนก็อยู่กับเรานะครับไม่ไม่ไม่ได้ นะครับ นะครับ ส่วนนมจืดนะครับส่วนนมจืดนะครับให้ใส่ทีหลังนะครับ ให้เราเอาตัวนี้ไปตั้งไฟก่อนนะครับให้ตัวนี้สุกก่อนนะครับให้ตัวนี้สุกก่อนนะครับแล้วค่อยใส่ตัวนี้นะครับใส่ทีหลังนะครับนมนะครับเพื่อที่เราจะปรับนะครับ ให้สังขยาเรา อ่อนแข็งเหลวข้นนะครับจะเอาข้นขนาดไหนจะเอาเหลวขนาดไหนแล้วเราใช้ตัวนี้ปรับเอานะครับ เราตัวนี้ไปตั้งไฟก่อนนะครับนมสดจืดใส่ทีหลังนะครับ อย่าเพิ่งใส่พร้อมกันนะครับ ให้ตัวนี้ อ่าเกือบสุกหรือว่าสุกก่อนค่อยใส่นะครับ ตัวนี้นะครับย้ำนะครับให้ใส่ทีหลังนะครับนมนมจืดนะครับห้าร้อยกรัมนะครับ ใส่ทีหลังนะครับเดี๋ยวไปตั้งไฟนะครับ เดี๋ยวไปตั้งไฟกันนะครับ ห้าร้อยกรัม นะครับเราเอาหม้อมาตั้งหม้อใส่น้ำมาตั้งนะครับให้เดือดนะครับเราจะใส่ลงไปนะครับ นะครับเราจะกวนไปประมาณ สี่สิบนาทีหรือห้าสิบนาทีหรือไม่เกินหนึ่งชั่วโมงนะครับแล้วแต่ ความร้อนของ น้ำนะครับ นะครับ เราก็จะกวนไปอย่างนี้นะครับ ไม่ต้อง กวนบ่อยก็ได้นะครับปล่อยให้มันแข็งตัวแล้วค่อยมากวนนะครับ กวนมั่งหยุดมั่งนะครับตอนนี้นะครับกวนมั่งหยุดมั่งกวนมั่งหยุดมั่งนะครับ นะครับเราก็จะ คนอย่างนี้ไปนะครับคนไปแล้วก็หยุดไปนะครับ หยุดไปแล้วก็ ห้านาทีสิบนาทีเรามาคนก่อนนะครับตอนใหม่ๆอย่างนี้นะครับ ตอนเราตั้งใหม่ๆนี้เราก็คนบ่อยหน่อยนะครับเพราะว่าให้มันแข็งเร็วนะครับ ครับให้ทำไปตามขั้นตอนที่ผมได้สอนลงไปนี้นะครับได้กำไรแน่นอนนะครับได้กำไรแน่นอนนะครับถ้าตัวไหนไม่ได้กำไรผมจะไม่สอนนะครับ เพราะว่าผมก็ทำขายอยู่ประจำนะครับ ถ้าผมขายประจำแล้วผมขายไม่ได้กำไรนะครับผมก็จะทิ้งไปเลยนะครับตัวนั้นผมจะไม่เอาเลยนะครับ ถ้าตัวไหนได้กำไรผมถึงจะ ทำนะครับแล้วก็จะเอามาลองสอนนะครับ ตัวนี้คือได้กำไรแล้วก็อร่อยด้วยนะครับ เราอยากเพิ่มนมข้นหวานก็ได้นะครับนมข้นหวานมะลินะครับถ้าเราอยากเพิ่มก็ได้นะครับไม่เพิ่มก็ได้นะครับถ้าเราเพิ่มนมข้นหวานนะครับให้เราลดน้ำตาลลงนะครับ ก็ได้นะครับไม่ไม่ผิดนะครับ นะครับ หรือจะทำไปตามที่สูตรให้ไปนี้ก็ก็ได้นะครับนี่ก็อร่อยแล้วครับ นะครับเราก็ จะทำไป นะครับ เรา กวนไปประมาณสักสิบห้านาทีหรือสิบนาทีนะครับมันก็จะข้นแบบนี้นะครับจะข้นขึ้นมาแบบนี้นะครับ ก็จะข้นขึ้นแบบนี้นะครับ เมื่อ เริ่มสุกแล้วนะครับแป้งเริ่มสุกแล้วเราก็ นะครับเราจะใส่นมนะครับทีนี้เราจะใส่นมนะครับ นะครับนมนมตัวนี้นะครับเราจะใส่ตอนนี้นะครับ ให้ดูให้จบนะครับคลิป นะครับทุกคลิปที่สอนลงไปนะครับให้ดูให้จบนะครับ นมนะครับอาจจะเพิ่มนะครับแล้วแต่ว่า สังขยาเราจะเอาข้นขนาดไหนจะเอาเหลวขนาดไหนนะครับ นี่นะครับใส่นมไปนะครับ หรือจะเป็นนมคาร์เนชั่นก็ได้นะครับไม่ผิดนะครับขอให้เป็นนมจืดนะครับ นี่นะครับ เราก็ใส่ไปนะครับ เราจะเอาเหลวขนาดไหนนะครับเราจะเอาแข็งขนาดไหนเราก็ ปรับที่นมนะครับ ดูนะครับได้แล้วนะครับสังขยานะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับ ใช้เวลาประมาณสี่สิบนาทีหรือหนึ่งชั่วโมงนะครับ ครับแล้วก็ปิดไฟนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ
จะให้เบอร์โทรไปอยู่บ่
ก็จะประมาณนี้นะครับ เราจะปล่อยให้เย็นนะครับ พอเย็นแล้วเราก็จะ พอเย็นแล้วเราก็จะกรอกใส่กระปุกนะครับเข้าตู้เย็นนะครับ
ฝรั่งเศสกำลังหนาวเลย ฝรั่งหิมะตก
ปั่น
รู้เรื่อง
ค่อยๆช้าๆเพราะว่ามันจะทิ่ม